ใช่ครับ
นะคะ
มาดูสถานการณ์ของเมียนมาเนี่ยนะครับ นอกจากที่เขามีสถานการณ์การชุมนุมประท้วงกันทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังลุกลามบานปลายมาถึงในบ้านของเราด้วยที่ชาวเมียนมาส่วนหนึ่ง เขาก็ลุกแล้วก็รวมตัวกันขึ้นมาประท้วง อย่างเมื่อวานนี้ก็มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงาน ยู เอ็น นะครับของบ้านเราที่ถนนราชดำเนินนอก แล้วก็บางส่วนไปยังหน้าสถานทูตของเมียนมาด้วย มีการรายงานข่าวนะครับว่าในคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการรวมตัวกันที่บริเวณมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย โดยตำรวจก็ได้พยายามเข้ามาเจรจาพร้อมทั้งมีการสั่งหยุดกิจกรรม เมื่อคืนเนี่ยเป็นเครือข่ายสหภาพนักศึกษาเมียนมานะครับ ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับอ่ะไปดูบรรยากาศกัน ซึ่ง ในคืนที่ผ่านมานายเตนซอเต็ดนะครับพร้อมกับเครือข่ายสหภาพนักศึกษาเมียนมา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายประมาณ สี่สิบ คนเนี่ยนะฮะสถานการณ์ก็คือได้พากันสวมใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็ถือป้ายข้อความเป็นภาษาเมียนมา มีเนื้อหาคัดค้านการยึดอำนาจรัฐบาลของทหารเมียนมา แล้วก็สนับสนุนนางองซานซูจี อดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมา โดยมีการรวมตัวกันชุมนุมนะครับที่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช ห้าแยกพ่อขุน อำเภอเมืองเชียงราย อันนี้ใจกลางเมืองเลย
อืม
กลุ่มนักศึกษา ของเมียนมากลุ่มนี้ก็ได้เรียกร้องให้ผู้นำทหารเมียนมาปล่อยตัวนางองซานซูจี แล้วก็แกนนำนักการเมืองพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี รวมถึงประณามการยึดอำนาจของกองทัพเมียนมาในครั้งนี้ ว่าเป็นการทำลายระบบการเลือกตั้งที่ผ่านมา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงรายนะครับ ก็มาถึงแล้วก็เจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม พร้อมกับมีการแจ้งว่าการจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยนั้นจะต้องมีการขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้ง และตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีมาตรการควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีพรกฉุกเฉินนะครับ เจ้าหน้าที่ประกาศไปแบบนั้น ก็ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเข้าใจแล้วก็ได้ยุติกิจกรรมไปในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเอาล่ะ
อืม
ก็นั่นเป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของอ่าที่เลยเข้ามาในบ้านเรา แต่ว่ามีส่วนของที่อยู่ตรงข้ามกัน
อืม
นะฮะกับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็จะตรงกับท่าขี้เหล็กพอดี เห็นไหมเราก็จะต้องตามนะฮะ
อาใช่
อย่างแม่สอดจังหวัดตากตรงนั้นจะเป็นเมียวดี
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กนี่โอ้โหค่อนข้างที่จะนะเมื่อวานนี้เนี่ยชาวท่าขี้เหล็กในเมียนมาเองก็รวมตัวกันเนี่ยนะครับฝ่าฝนเพราะว่ามีฝนตกนะ
อืม
ลงบนท้องถนนชูสามนิ้วเดินขบวน แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจเนี่ยนะครับ มีการรายงานว่าชาวเมียนมาในท่าขี้เหล็ก แห่งสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อันนี้อีกที่หนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม พากันมาที่นะครับในท่าขี้เหล็ก รายงานบอกว่ารวมตัวกันนับพันคนทีเดียว ที่มีการเดินทั้งเดินเท้าแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับมีการชูป้ายแล้วก็ตะโกนเรียกร้องต่อต้านทหารที่รัฐประหารยึดอำนาจท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
อืม
โดย กิจกรรมเมื่อวานเนี่ยนะครับมีการรวมตัวกันในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ บีบแตรไปตามท้องถนนปล่อยโคมไฟตีเคาะอุปกรณ์ต่างๆเป็นสัญลักษณ์โดยการชุมนุมเกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาแต่ว่าชาวเมียนมานะครับจำนวนมากก็พากันเดินลงสู่ท้องถนนยาวหลายร้อยเมตรตั้งแต่บริเวณบ้านสันทรายไตที่อยู่ใกล้กับเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองไปตามถนนในตัวเมืองท่าขี้เหล็กมุ่งหน้าไปยังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่ง ซึ่งก็ติดกับตลาดชายแดนอำเภอแม่สายนี่จะว่าไกลไม่ไกลเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ก็ติดชายแดนบ้านเรานั่นแหละนะครับโดยมีการใช้เชือกนะครับที่ผูกด้วยป้ายเรียกร้องเป็นแนวด้านข้างแล้วก็ยึดถนนเพื่อการเดินนะครับหนึ่งช่องการจราจรโดยกลุ่มผู้ชุมนุมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มีการชูสามนิ้วพร้อมกับชูรูปภาพของนางองซานซูจีแล้วก็เรียกร้องให้ชาวเมียนมาอารยะขัดขืน
โอ้ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีป้ายที่มีข้อความคัดค้านการยึดอำนาจขณะที่ผู้ขับขี่รถสัญจรผ่านไปมาก็ชูสามนิ้วเหมือนกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องรวมถึงชาวเมืองท่าขี้เหล็กและพ่อค้าในตลาดนะครับรายงานข่าวก็แจ้งว่าต่างชูมือสนับสนุนเมื่อขบวนเดินผ่าน
ค่ะ
บางคนเอาน้ำเอาของขบเคี้ยวนะครับมาให้กับผู้ชุมนุมด้วย ซึ่งกิจกรรมแบบนี้เนี่ยรายงานข่าวนะครับจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะบอกว่าแทบไม่เคยจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย
อืม
ในจังหวัดท่าขี้เหล็กหรือว่าทั้งเขตรัฐฉานเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เคยปรากฏสถานการณ์แบบนี้เลย
ค่ะ
ด้านสื่อท้องถิ่นของจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับก็ได้มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook ตลอดการชุมนุมขณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเมียนมายังไม่มีปฏิกิริยาใดๆในเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะ นี่คือสถานการณ์นะคะ เพื่อนบ้านเรานะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็หนีไม่พ้นในเมื่อ
ใช่ฮะ
เอ่อ อยู่ดินแดนที่มันติดกันรั้วติดกัน
อยู่ติดกันอ่า
ก็หนีไม่พ้นว่าจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะ
ฮะ อืม
เดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อนค่ะก่อนจะไปพักเนี่ยอยากชวนทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ด้วยการดูแลการรับประทานอาหาร บางท่านอาจจะบอกบอกว่ารับประทานครบทั้งสามมื้อ แต่ว่าการได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางคนอาจจะต้องมีวิถีชีวิตนะคะ ที่รีบเร่งอะไรก็ได้ขอให้ทานแล้วก็อาจจะอิ่มเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้รับวิตามินไม่ได้รับเกลือแร่นะคะ ที่จะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราดี ในช่วงนี้รอบวันทันเหตุการณ์ภาคเที่ยงสนับสนุนโดยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือสาหร่ายเกลียวทองเบสค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพสาหร่ายเกลียวทองเบสมีวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นต่อร่างกายสาหร่ายเกลียวทองเบสมีเลขทะเบียนออ ยอนะคะผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี ดังนั้นจึงมั่นใจได้นะคะในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรอบวันทันเหตุการณ์นะคะสิบห้าสายแรกปกติขวดละห้าร้อยสามสิบบาทโปรโมชั่นตอนนี้ห้าขวดราคา สองพัน บาทพิเศษไปกว่านั้นสิบสองขวดปกติราคา หกพันสามร้อยหกสิบ บาทลดเหลือเพียง สี่พันสองร้อย บาทรีบโทรที่หมายเลขนี้ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยนะคะถ้าหากว่าจะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราก็จะเป็นการดีอย่างยิ่งหรือว่าถ้าหากว่าอย่าง YouTube ต้องกด Subscribe ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เวลาที่มีเตือนว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายทอดสดมีรายการมีอะไรต่ออะไรเขาก็จะไปแจ้งเตือนบอกใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ กด Subscribe เสร็จแล้วก็กดตรงกระดิ่งนะครับ notification นั่นแหละกดกระดิ่งปุ๊บเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็กด all นะ แจ้งเตือนทุกรายการเลยนะครับ
ใคร มาตอนไหนก็มาเรียกตอนนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ